เดินทางลำนี้ล่ะค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เช็คอินเข้ามาด้านในแล้วนะคะ รอเวลา เดินทางค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวชมด้านในนะคะ ภายในด้านในของ สนามบินค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ Laa laa อยู่ภายในสนามบิน เฮลซิงกินะคะ ท่าอากาศยาน เฮลซิงกิ อันนี้เช็คอินเข้ามาด้านในแล้วนะคะ ก็พอดีร้านรวง ได้เวลา เปิด ขายแล้ว อันนี้ก็จะเป็นของ แบรนด์ต่างๆนะคะ ข้างในก็ใหญ่โตสวยงาม แต่ประชาชนจะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ตอนเช้าๆเที่ยวบินเช้าๆจะไม่ค่อยเยอะนะคะ ส่วนมากจะเป็นตอนเย็น อันนี้ด้านในนะคะ ก็จะมี ล็อกนาฬิกาแต่ละยี่ห้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร เอเชีย ร้านอาหารเอเชียไม่รู้ว่า มีเมนูอะไร ว่าจะมาทานข้าวค่ะ หิวข้าว เดี๋ยวทำคลิปให้เพื่อนๆดูก่อน อันนี้เป็นนาฬิกานะคะ แผนกนาฬิกา กระเป๋าค่ะ มีแต่แบรนด์เนม แพงค่ะ แพง <laughs> อย่าเข้าไปดูเลย ติดตามรับชมเลยนะคะ น่าจะ ถ่ายไปเรื่อยๆ ให้เพื่อนๆได้ มาชมสนามบินเมืองนอก ก็จะเป็นประมาณนี้ละค่ะ มีร้านอาหาร อ๋ออันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้น่าทาน คงจะ อันนี้จะดีกว่าแฮมเบอร์เกอร์คิง แฮมเบอร์เกอร์คิง แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวล่าสั่งอาหารทานก่อน ขอบคุณค่ะ